สวัสดีครับผม นายวัน ฟิชชิ่งครับ พอดีวันนี้จะมา เปลี่ยนยางพัดน้ำเครื่อง YAMAHA 25 แรงนะครับผม รหัสเครื่องจะเป็น25BMH นะครับผม ยางพัดน้ำขาด นี่ครับของเก่า ซื้อมาใหม่ครับผม จะเป็นของจีนครับ ราคา200 กว่าบาทนะครับผม รหัส อะไรจะเป็น 6H4 นะครับผม ตัวนี้ของจีน นี่ครับผม เป็น รหัสเครื่อง 25BMH นะครับผม หางสั้น หาง 17 นิ้วครับ นี่ตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับผม มาดูตอนประกอบกันนะครับ ตรง รางน้ำมันจะมีพวกเศษขี้เกลือเกาะนะ ขูดออกครับ ตัวแผ่นรอง ใบพัดก็ยัง สภาพดีอยู่นะครับ ยังไม่สึก มาก ยังใช้ได้ครับผม ตัวนี้รอบที่แล้วที่ผมเปลี่ยนพัดน้ำเมื่อปีที่แล้วนี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนไป ผมจำราคาไม่ได้ แต่หลายบาทอยู่ครับ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ ตัวก่อนมันจะเป็นร่อง ตรงนี้จะเป็นร่อง เป็นตามดนะครับ ก็เลยเปลี่ยน ก็จะมี เดือย2อันนะครับ ล็อกใส่ หันท่านี้ขึ้นนะครับผมมันจะมี slope ครับด้าน slope นะครับ ช่องนี้มันจะมี slope เอาด้าน slope ขึ้นหาใบพัดนะครับผม แล้วก็ตัวแกนนะครับตัวนี้มันจะเป็น ริมครับริมครึ่งเกือบครึ่งวงกลมครับผม ตัวนี้จะเอาไว้ล็อกใบพัดให้มัน ไม่ฟรีนะครับ ที่ตัวแกนมันจะมีร่องใส่ริมนะครับ ริมเข้าไปเลย เข้าไปมันจะเหลือเดือยออกมาขนาดนี้นะ มานิดนึง นี่ครับ จะเหลือเดือยออกมา นิดนึง ส่วนที่ตัวใบพัดเนี่ยครับมันจะมี ร่องริมอยู่ครับนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีร่องริมอยู่ ไอ้ที่เป็นร่อง ฝั่งนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับผมฝั่งนี้มันร่องมันจะไม่มีครับมันจะไม่สุด นี่ครับผม ผมก็ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับผม นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วใบพัดมันจะไม่ฟรีครับ มันจะ ร่องมันจะเข้าตรงริมพอดีครับผม ส่วนตัวนี้มันก็ยัง สภาพยังดีอยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่ ผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ใส่เข้าไปได้เลยครับ นะ จะต้องใส่ใบพัดก่อนเพื่อนๆนะครับ ใบพัดมันจะหมุน ไปทางนี้นะครับผม หมุนจาก รูใหญ่ๆไปหา รูเล็กๆนะครับตรงนี้ หมุนไปทางนี้เราก็จัด ต้องใส่ใบพัดเข้าไปก่อนครับ ถ้ามันหมุนท่านี้แล้วก็ ยางพัดน้ำมันจะ แน่นๆหน่อยนะครับผม ครับ พอใส่เข้าไปใน ตัวเบ้ามันนะครับยางมันจะ งอๆอย่างนี้เองนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะงอๆอย่างนี้มันจะ ฟิตๆหน่อยครับ แล้วทีนี้เวลาเราใส่แล้วก็ ใส่ให้ตัวร่องของลูกยางนะครับ ใส่ให้ตัวร่องของลูกยางนะครับมันตรงกับริมที่เราใส่เข้าไปที่แกนเพลาเมื่อกี้ครับ ต้องเล็งให้ดีครับผม ปึ๊บ โอเค เข้าแล้ว ก็จะมีน็อตล็อก4ตัวนะ โอเค นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ที่เหลือก็ เอาชุดนี้เข้าสวมเข้าไปครับผม ครับผมเรียบร้อย เวลาสวมเข้าไปนะครับไอ้ลูกยางตรงนี้มันมักจะชอบหลุดครับผม น้ำมันจะขึ้นมาจากตรงนี้ลูกยางตรงนี้มันจะไปสวมท่อข้างในนี้ ต้องดูให้ดีนะ มันจะมีเดือยอยู่ นี่ครับมีร่องเดือยอยู่ ถ้ามันหลุดตัวนี้ลูกยางตัวนี้หลุดหรือ ไม่ลงล็อกมันจะน้ำมันจะไม่ขึ้นไปข้างบนนะผม ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ โอเค ชุดล่างเสร็จแล้วแล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมเป็นเกียร์ จะมี สายเกียร์โยงลงมาจากข้างบนนะครับผม จะเป็นน็อต เบอร์10ตัวยาวๆขันล็อกไว้ครับผม ทีนี้เสร็จแล้วมาประกอบได้เลยครับ นะครับ ไม่พอแล้วนะครับ น็อต นี่นะครับผมเป็น สายเกียร์ครับผมโยงมาจากข้างบน ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 10ลงมาแล้วก็เอา แจเบอร์ 10ขันลงมานะครับ ปุ๊บแล้วก็ขันตัวล่างขึ้นไปล็อกนะครับ ขันตัวล่างให้มันแน่น กันถอนครับผม ก็ใช้2ตัว เอาแค่พอตึงมือนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม เราก็ลองเข้าเกียร์ดู โอเคครับผมใช้ได้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ วิธีการเปลี่ยน ยางพัดน้ำเครื่อง YAMAHA ครับ25แรงครับผม ผมก็ดูจาก ในวิดีโอใน YouTube เหมือนกันแหละครับวิธีเปลี่ยน มัน สำหรับคนงบน้อยนะครับเปลี่ยนเองเครื่องมือก็พอมีอยู่บ้างครับผม ผมชอบศึกษาครับผมชอบดูวิธีการทำแล้วก็เอามาลองทำเองดูครับ ก็ไม่ยากครับผม สำหรับการเปลี่ยนยางพัดน้ำ อาการไหนที่ว่าเราสามารถทำเองได้เราก็ทำเองครับจะได้ประหยัดงบเราไปเยอะเลยครับผม โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปตกปลาลงมาชมกันครับนะ เรือเสร็จแล้ว ต้องออกแล้วครับ ไปแล้วครับนะครับสวัสดีครับ